Ingrid Bergman ผู้หญิงที่ Hollywood ไม่อาจลืม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ Memorandum วันนี้เราอยากพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนักแสดงหญิงระดับตำนานของโลก Ingrid Bergman ผู้หญิงที่ไม่เพียงแต่ฝากผลงานการแสดงอันน่าจดจำ แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญในการใช้ชีวิตของตัวเองด้วย Ingrid Bergman เกิดเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ที่เมืองสต็อกโฮล์ม ประเทศสวีเดน ตอนเด็กๆ เธอสูญเสียแม่ไปตั้งแต่อายุเพียงสองขวบ และพ่อก็จากไปตอนเธออายุแค่ สิบสาม ปี แต่สิ่งหนึ่งที่พ่อมอบให้ก่อนจะจากไปคือ ความรักในศิลปะการแสดง และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เป็นแรงผลักดันสำคัญที่พาเธอก้าวเข้าสู่เส้นทางนักแสดงระดับโลก Ingrid Bergman เริ่มต้นเข้าสู่แวดวงการแสดงจากโรงเรียนการแสดงในสวีเดน ก่อนจะมีโอกาสเล่นภาพยนตร์ท้องถิ่น ความเป็นธรรมชาติและความจริงใจในการแสดงของเธอทำให้คนดูสัมผัสได้ว่า นี่ไม่ใช่แค่การเล่นละคร แต่คือการใช้ชีวิตจริงบนจอภาพยนตร์ ปี หนึ่งเก้าสี่สอง Ingrid ได้รับบทที่ทำให้โลกทั้งโลกจดจำเธอ เธอรับบทเป็นอิลซาแลนด์ในภาพยนตร์ Casablanca หนังเรื่องนี้กลายเป็นตำนานของ Hollywood และทำให้ Ingrid ก้าวขึ้นแท่นนักแสดงระดับโลกอย่างเต็มตัว สิ่งที่ทำให้ Ingrid แตกต่างจากนักแสดงหญิงยุคเดียวกัน คือความกล้าที่จะเลือกชีวิตตัวเอง เธอตัดสินใจมีความสัมพันธ์กับผู้กำกับ Roberto Rossellini ขณะที่ยังมีครอบครัวอยู่ เรื่องนี้ทำให้สังคมอเมริกันโจมตีเธออย่างหนัก ถึงขั้นที่เธอถูกห้ามไม่ให้ทำงานใน Hollywood หลายปี แต่เธอเลือกที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แม้จะต้องเจ็บปวด และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Ingrid กลายเป็นตัวอย่างของการไม่กลัวการ fail เพราะเธอพิสูจน์ว่าการล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าชีวิตจบ แต่คือบทเรียนเพื่อเริ่มต้นใหม่ Ingrid ไม่เคยหยุดเดิน และสุดท้ายเธอก็กลายเป็นตำนานของโลก เพื่อนๆ คะ เรื่องราวของ Ingrid Bergman สอนเราได้หลายอย่างจริงๆ เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงการหนังทั้งในยุโรปและ Hollywood เธอพิสูจน์ว่าผู้หญิงสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ แม้จะอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยข้อจำกัด สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ากลัวความผิดพลาด อย่ากลัวการล้มเหลว เพราะนั่นคือบทเรียนที่จะสอนให้เราเติบโตขึ้น Ingrid ไม่เคยหยุดเดิน และสุดท้าย เธอก็กลายเป็นตำนานของโลก และนี่คือเรื่องราวของ Ingrid Bergman ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนรอบตัวกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า ที่เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจอีกมากมาย ขอบคุณที่ร่วมระลึกถึงเรื่องราวดีๆกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ